อ้าปากค้างตกใจกันทั้งสภาและตกใจกันทั้งประเทศครับเมื่อเลขาขิงเอกนัฏพร้อมพันธุ์
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีอุตสาหกรรม ชี้แจงในการตอบกระทู้ว่ามีคนจะลงทุนลงขันกันล้มตัวเอง จากรัฐมนตรีด้วยเงินทุน สองร้อยถึงสามร้อย ล้าน
ที่มีแบบนี้ยังมียังเหลืออยู่
โอ้โห
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
และแน่นอนครับไม่ได้บอกตรงๆว่ามาจากเรื่องอะไรแต่กระทู้ที่ตอบกระทู้มาจากเรื่องของโรงงานน้ำตาล
อ่า อ่า เขาพูดกันว่ามีทุนสีเทา
ครับ ทุนเราคือถ้าพูด
ต่อมาก็มีการขยายวงว่าเป็นทุนจีน ที่ลงทุน
คือรับคือท่านรัฐมนตรีขิงเขาไม่ได้บอกว่าเป็นทุนจีนใช้คำว่าทุนสีเทาแต่พอฟังแล้วออกไปทางนั้นแหละครับ
ทุนสีเทา ออกไปทางนั้นว่าลงขันกันเพื่อ เปลี่ยนตัวรัฐมนตรีอุตสาหกรรมให้พ้นจากตำแหน่ง
ครับ เออ
ท่ามกลางความขัดแย้งในพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย
เออ
และท่ามกลางนโยบายว่าด้วยเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เผาอ้อยและปิดโรงงานอ้อย
ครับ
ผมยืนยันกับท่านว่าผมไม่มีการเลือกปฏิบัติแน่นอนนะครับตั้งแต่ผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย ท่านเห็นเลยและผมไม่ใช่รัฐมนตรีที่นั่งอยู่เฉยๆในห้องแอร์นะครับ ผมออกไปตรวจจับเรื่องการจัดระบบใหม่ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยปัญหากากอุตสาหกรรมปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพเนี่ยผมสั่งปิดสั่งจับมาหมดแล้วครับดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดครับจนวันนี้เขาวางค่าตัวไว้แล้วว่ามีเงิน สองร้อย สามร้อย ล้านจะมาย้ายรัฐมนตรี แต่ผมไม่เคยกลัวหรอกครับ เพราะผมเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องทำมีความรับผิดชอบที่ต้องทำครับและรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม
มันสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน สองสาม บริบท
อืม
บริบทแรก มีความขัดแย้งในพรรครวมไทยสร้างชาติแบ่งเป็นสองขั้ว
อ่า
และถ้าเกิดว่าหลังซักฟอกถ้ามีปรับคอรมอขึ้นมาเนี่ย
อ่า
สองสามคนแหละน่าจะหลุดจากตำแหน่งหรือเปล่าหรือเปล่านะ
<laughs> อ่าอ่าตั้งตั้งคำถามไว้
และก็มีคนหนึ่งก็พยายามออกมาว่าเรื่องพลังงานเรื่องค่าไฟ
อืม
ให้ประชาชนเป็นหลังพิง
อืม
และมาอีกคนหนึ่งบอกว่าจะมีเงินสะพัดสองสามร้อยล้านเพื่อให้หลุดจากตำแหน่ง
อ่า
อันนี้คือปรากฏการณ์
ครับ
นะแต่สิ่งที่ ท่านเลขาขิงและก็รัฐมนตรีอุตสาหกรรมพูดนั้นมันมาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอ้อยและน้ำตาลต้องบอกแบบนี้นะฮะเรื่องที่พูดถึงเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของฝุ่น
อ่า อืม
สถานการณ์ฝุ่นในช่วงหน้าหนาวมันเกิดฝุ่นหลายองค์กรหลายหน่วยงานไปหามาตรการในการดูแลไม่ให้เกิดฝุ่นและการเผาอ้อยเนี่ย
อืม
เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
คุณอย่าโยนบาปไปที่เผาอ้อยอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่หลายเรื่องไง
ชาวคนกรุงเนี่ยที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
ก่อ ก่อ ก่อสร้างนะฝุ่นมาจากอะไรบ้างนะฝุ่นมันเกิดปุ่นปกติแล้วแหละแต่หน้าหนาวคือมันกดทับไป
อ่า อ่า
ก่อสร้างนะจากคาร์บอนลดจากการเผา
อืม อืม
เผาแล้วแต่แล้วอ้อยก็อยู่ในนั้นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเลยกำหนดเลยตั้งแต่วันที่สามมกราจนถึงสิบสองมกรานี้
ครับ
ให้โรงงานน้ำตาลต่างๆเนี่ย หยุด ขอความร่วมมือมั้ง
ขอความร่วมมือ
การ รับซื้ออ้อยจากที่เผามา
อ่า
เข้าใจไหม
เข้าใจ
วัตถุดิบอะห้ามซื้อ ห้ามซื้อขอความร่วมมืออ้อยที่เผามา
อืม
และประมาณวันที่หก
อ่า
วันที่หกมกราเริ่มสาม
อ่า
หกมกรา กระทรวงอุตสาหกรรม report
ครับ
ว่าใครให้ความร่วมมือบ้าง
อ่า
ส่งทั้งหมดห้าสิบแปดโรงนะ
อ่า
อ้อยน้ำตาลห้าสิบแปดโรงเออเยอะเหมือนกันผมเพิ่งรู้ว่าโรงงานน้ำตาล
ครับเยอะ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 
ในประเทศไทยเรามีห้าสิบแปดโรงนะ
เยอะเราเป็นขาใหญ่ด้านอ้อยน้ำตาล
ส่งไปทั้งขอความร่วมมือห้าสิบแปดโรงหยุดการรับซื้ออ้อยที่มาจากการเผา
อืม
และพอถึงหกมกรามีการรายงานขึ้นมา
ว่า
บอกว่ามีหลายโรงงานให้ความร่วมมืออย่างดีแต่มีอยู่หกโรงงาน
อ่า ที่
ยังรับซื้อเกิน ให้ความร่วมมือน้อย
อืม
อยากรู้ไหมใครบ้าง
ก็ผมอยากรู้ใครบ้าง
อ่ะ นี่โรงงานน้ำตาลไทยอุดรเนี่ย
อ่าหนึ่ง
รับซื้ออ้อยที่ถูกเผา สี่สิบเอ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์
สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์โอเค
โรงงานมิตรกาฬสินธุ์เนี่ยรับซื้ออ้อยถูกเผา สามสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เยอะๆทั้งนั้นนะโรงงานน้ำตาลเอราวัณ
ครับ
จังหวัดไหนหนองบัวลำพู
อ่า
รับซื้ออ้อยที่ถูกเผา ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
โรงงานไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรม
อืม
สกลนคร
สกลนคร
รับซื้ออ้อยถูกเผา ยี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์และรายที่หก
อืม
โรงงานรวมเกษตรกรอุตสาหกรรมขอนแก่นรับซื้ออ้อยถูกเผา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ report ออกมานะ
Report
จากที่แบบเอ่อห้าสิบแปดโรงที่ขอความร่วมมือเอาละสิ
เอา
มันมาถึงกระทู้เพราะมีการทู้ว่าทำไม มีการไปปิดโรงงานอะไรอ้อยน้ำตาลที่อุดร
อ้อยน้ำตาลที่ไทยอุดร
ไทยอุดร
อ่าเอางี้นะผมเล่า
ครับ
เอาความจริงนะเลขาขิงเราพูดความจริงกันนะ
ครับ
เรื่องราวของสองร้อยล้านสามร้อยล้านกับการเปลี่ยนเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ย
สามร้อยล้านเออ มีไหมคิดว่า
มันมีมูลมาจากสาเหตุความขัดแย้งของพรรคก่อน
อืม
ในพรรคเนี่ยขัดแย้ง มีการพูดกันว่าจะมีการเปลี่ยนเก้าอี้รัฐมนตรีหลังการอภิปราย
เพราะคนละพวก
เพราะคนละพวกกัน
เออ
อะนะเพราะฉะนั้นเรื่องสองร้อย
ครับ
สามร้อยล้าน มันปรากฏการพอเหมาะพอเจาะกับแนวนโยบายที่มันมีปัญหาและเกิดม็อบเกษตรกรปลูกอ้อยอยู่ที่อุดรธานีพอดีเพี้ยเลย
เมื่อกี้ที่พี่โอพูดถึงกลับไปย้อนดู Nation Insight เมื่อวานแล้วกันว่าใครพวกใครในรวมไทยสร้างชาติ
อ่า อ่า คราวนี้ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้
ครับ ครับ
ตั้งแต่ ธันวาคม
อืม
แนวนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
บอกผ่านไปยัง โรงงานน้ำตาลและสมาคมชาวไร่อ้อย ว่าช่วยกันลดการเผาอ้อยน้ำตาลและขอความร่วมมือในการ
ครับ
รับซื้ออ้อย
ช่วงสามมกราถึงสิบสองมกรา
ไม่จริงๆมันตั้งแต่
ธันวา
ธันวา
ครับ
เขาห้ามยังไงครับเดิมทีเนี่ยเกษตรกรหรือว่าโรงงานอ้อยนะถ้าซื้ออ้อยน้ำตาลที่มาจากการเผา เขาจะหักตันละสามสิบบาท
เอาหักอยู่แล้ว
หักลดลงมาเลย
อ๋อเพื่อเป็นแบบเอ๊ะกดดัน
กดดันแต่ไม่มีกฎกติกาบอกว่าห้ามรับซื้ออ้อยที่มาจากการเผาเพราะเกษตรกร
อ๋อ อ่า
มีขีดความสามารถต่างกันใช้ราคาเป็นตัวกดดัน
ครับ
ผมเล่าให้ฟังนะเลขาขิง มีการปิดโรงงานอ้อยน้ำตาล มาก่อนเดือนธันวาเนี่ยช่วงเดือนธันวานะสองโรง
ข้อหาอะไรเขา
ข้อหานี้แหละคือรับซื้ออ้อย
เอา
แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาฝุ่นมลพิษและมีปัญหาเรื่องของการหีบปิดโรงงานแรกอยู่ที่สุพรรณบุรี
อันนี้ของเจ้าสัวใหญ่เนี่ย
ของเจ้าสัวใหญ่
โอ้โห
ปิดหนึ่งวัน
เออ
เปิด
เอา
ปิดหนึ่งวันเปิดหีบต่อ ที่สุพรรณบุรี
นี่ใครไปเดินเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะถามก่อนดิ โรงที่สองปิดอีกเดือนธันวาคม
เออ
โรงงานน้ำตาลในกลุ่มวังขนายอยู่ที่ลพบุรี
ปิดกี่วัน
หนึ่งวัน
เอาแล้วเปิด
เปิด
เอาการเปิดนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
เออต้องคุย ต้องชี้แจง
เราต้องชี้แจงอ่ะ
อ่าต้องเคลียร์
ต้องเคลียร์
อ่า โรงที่สามคือโรงอยู่ที่อุดรธานี
ไอ้นี่แหละที่มาถึงกระทู้นี่แหละ
และคุณไปดูนะที่อุดรธานีที่ปิดอ่ะคำสั่งปิดอ่ะ
ครับ
ปิดเพราะการซื้ออ้อยน้ำตาลที่มาจากการเผาหรือปิดเพราะสุ่มเสี่ยงจากเรื่องของเครื่องและจะก่อให้เกิดระเบิดและก็มีเรื่องไฟฟ้าคุณพูดให้ชัดดิ
ได้ยินหลังๆว่าเครื่องมือไม่ได้มาตรฐาน
อ่า
มีการเอามาจากอะไรนะเทาเทา
อ่า
พวกกลุ่มทุนเทา
เห็นไหม
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้
ปรากฏว่าที่อุดรมีการพูดคุยเพราะกลุ่มอุดรเนี่ยคือกลุ่มโรงงานน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่นะอุดรใหญ่นะเขามีพลังนะ
และ และอุดรเนี่ยกำลังยื่นบริษัทเนี้ยเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
อ๋อ เพราะนั้นพอจะจดทะเบียนหลักทรัพย์นี่แน่นอนครับใครๆก็ไม่อยากให้เกิดอุปสรรค
ถูก
หรือว่ามีการสั่งปิดเสียหายนะ
เสียหายเขาก็เลยไปคุยกับรัฐมนตรี
อ๋อ
รัฐมนตรีรับทราบรับรู้โอเคเตือนแล้วเขาบอกว่าผมไม่รับซื้อเป็นรับซื้ออ้อยศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้จากการเผาไม่ซื้อเลยก็ได้
คือทางทางไอ้โรงตาลอุดรยืนยันว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้ขอให้
ขอให้เลยเปิด
ได้เปิดเพราะเกษตรกรจะเดือดร้อน
อ่า
อ้อยเข้ามาแล้ว
ไม่ใช่เหตุการณ์ของเราเนี่ยบริษัทก็เดือดร้อน
บริษัทก็เดือดร้อน
เพราะจะเข้าตลาดอยู่
อีโต้อีสานรวมพลเลย
อ๋อ
รวมม็อบเลยก็ไปคุยกับเลขาขิงกันเลเลขาขิงรัฐมนตรีตกปากรับคำบอกว่า เดี๋ยวจัดการให้เขาเปิดเพราะว่าคุณต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขนะ
โอ้
หนึ่งวันผ่านไปไม่เปิด
อ๋อ
หนึ่งวันผ่านไปไม่เปิดรู้สึกจะเปิดหลังจากการ
คุย
พูดคุยกันแล้วก็พูดคุยทั้งที่กระทรวงทั้งที่สภานะ
เออ
สามวัน
<laughs>
จึงเปิดโรงงานน้ำตาลที่อุดร
คือเรื่อง
แล้วหลังจากนั้นจึงมีที่มาของบอกว่า มีการระดมทุน สองร้อย สามร้อย ล้านล้มเก้าอี้
เพื่อล้มเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
คุณว่าเป็นไปได้อ่ะ
โอ้โหก็ก็ระดับเลขาพรรคเลขาขิงก็น่าจะมีข้อมูลแต่ต้องบอกว่านะเมื่อมีจัดม็อบจากกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ด้วยมีการเจรจาต่อรองด้วยเนี่ย
อืม อืม
เรื่องนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกาะติด
อืม
Nation Insight นะฮะจะเจาะลึกเกาะติดอย่างต่อเนื่องเพราะเรื่องนี้สำคัญฮะอยู่ๆรัฐมนตรีว่าการพูดเองมีเงินสะพัด สองร้อยถึงสามร้อย ล้านเพื่อมาล้มตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ
ไม่ธรรมดาครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ